สวัสดีครับ พบกับผมนะครับป๊อบท่าพระโตนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ บ้านอาจารย์สนมนครจันทร์วิภานะครับ ครับ นี่เลย บอนสีสวยๆนะครับ อันนี้ก็มีทั้งที่จำหน่ายแล้วก็ไม่ได้จำหน่ายนะครับ ก็พอดีแวะเข้ามา ดู ของเขานะครับ นี่นะครับเป็นลายๆก็มีหลากหลายนะครับ มีเงา มี นางไหมนะครับ อันนี้ฮองเฮานะครับ แล้วก็ โอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับ ไม่รู้จักชื่อนะ อืม นะครับ อย่างต้นนี้ครับเพิ่งมาครับ เป็น กวนอูเงากวนอูนะครับ อันนี้เป็นยกกระถางมาเต็กใหญ่เลยนะครับ กระถางใหญ่ อันนี้นะครับ
เดี๋ยวจะไปถามพี่ติ๊กอยากจะไปปลูก ใคร
นี้เจ้ากรุงอังวะ
คนที่อยู่ตรงหนู
อย่างสวยครับ
เหรอใครที่อยู่เนี่ย เขามีเหรอ
ก็ว่างก็แวะมาชมได้นะครับ นี่แม่ค้านะครับ มาจับจอง
เขามีอะไร
ต้น
เขามีอะไร
<laughs>
อันเนี้ยนะอ่ะเอาวะเฮ้ยมันมีสองต้นนะ
ก็ ฝากไว้ครับ ก็แวะมาดูครับ ที่
อืม
นครนายกนะครับ
อืม